สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แอดมินมีเรื่องดีๆ มาเมาให้ฟังแบบยิ้มๆ นั่นก็คือเรื่องราวของสนามบินสุวรรณภูมิบ้านเรานี่เองค่ะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาทาง Skytrax องค์กรที่จัดอันดับคุณภาพสนามบินระดับโลก เหมือนมิชลินไกด์ของสนามบินเลยอะค่ะ ได้ประกาศเลื่อนขั้นให้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของเราจากสนามบิน 3 ดาว ขึ้นเป็น 4 ดาวแล้วค่ะ ได้ยินแล้วก็แอบยิ้มมุมปากเบาๆนะคะ จากที่เคยโดนบ่นว่า สุวรรณภูมิ สู้เขาได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ก็มีอะไรให้เราได้ชื่นใจบ้างแล้วล่ะค่ะ สุวรรณภูมิ พัฒนาแบบก้าวกระโดด หรือค่อยๆไป มาดูกันดีกว่าว่าทำไมจู่ๆสุวรรณภูมิถึงได้เลื่อนขั้นกับเขาบ้าง แอดมินขอวิเคราะห์แบบขำๆนะคะ ตามที่ผู้บริหาร AOT กล่าวไว้เนี่ย สุวรรณภูมิมีการปรับปรุงหลายอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่เจ้าหน้าที่หน้าตายิ้มแย้ม อันนี้สำคัญมากค่ะเพื่อนๆ ไปจนถึงการนำเทคโนโลยีมาใช้ เช่น เครื่องตรวจหนังสือผ่านทางอัตโนมัติ ที่ไม่ต้องยืนต่อแถวเป็นชั่วโมงชั่วโมงให้เมื่อยขาอีกแล้ว หรือจะเป็นการจัดการคิวเช็คอินที่รวดเร็วขึ้น รวมถึงการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ทั้งห้องน้ำสะอาด ซึ่งสิ่งนี้คือสิ่งที่หลายคนบ่นที่สุดแล้วค่ะเพื่อนๆ ป้ายบอกทางที่ชัดเจนขึ้น และจุดชาร์จแบตที่เพิ่มขึ้น อันนี้ถูกใจคนติดโซเชียลอย่างเราๆแน่นอน แล้วยังไม่พอค่ะ เขายังมีแผนจะทำ Kids and Gaming Zone Co-working Space และนิทรรศการศิลปะอีกด้วย ซึ่งแอดมินคิดว่าถ้าทำได้จริงเนี่ย สุวรรณภูมิคงจะกลายเป็นสนามบินที่ดูมีชีวิตชีวาขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ ทีนี้มาถึงประเด็นที่แอดมินอยากจะแซะเบาๆนะคะ นั่นก็คือเรื่องที่ชาวเน็ตจากประเทศเพื่อนบ้านบางคน แอดมินไม่ระบุชื่อประเทศนะคะ ให้เพื่อนๆไปคิดเอาเองอีอีบอกว่าสนามบินเตโชของเขาจะแซงสุวรรณภูมิเราให้ได้ ซึ่งแอดมินก็คิดในใจว่า ดีค่ะ ยินดีด้วยค่ะ แต่จะแซงได้เมื่อไหร่ล่ะคะ หัวเราะแบบตลกมาก การที่สุวรรณภูมิได้ 4 ดาวในวันนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แล้วการที่จะไต่ระดับจาก 4 ดาวไปสู่ 5 ดาว ที่สนามบินระดับโลก อย่างฮามัด กาตาร์ สิงคโปร์ หรืออินชอน เกาหลีใต้ ได้รับนั้น มันเป็นงานที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นทุ่มเทอย่างหนักหน่วงเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นใครจะแซงก็แซงไปเถอะค่ะ แต่สุวรรณภูมิของเราก็ขอค่อยๆก้าวไปทีละขั้นอย่างมั่นคงดีกว่าเนอะ แถมยังมีชาวเน็ตแอบไปแซวๆว่า เตโชเนี่ยจะมีรถตู้ไปสยามหรือเปล่า อันนี้ฮามากค่ะเพื่อนๆ สรุปแล้วก็คือสุวรรณภูมิของเราก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยใช่ไหมคะ ส่วนใครจะแซงก็รอกันต่อไปค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าสนามบินสุวรรณภูมิของเรามีอะไรที่ต้องปรับปรุงอีกไหมคะ ลองมาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ แอดมินอยากรู้ และในปี 2025 นี้เนี่ยนะ เวียดนามเพื่อนบ้านเราที่เคยเป็นตัวรองๆในสายตาใครหลายคน เขามาแรงแซงทางโค้ง กลายเป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้าไปเยอะที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปแล้วจ้า แหม แอบงงในงงว่าเขาทำยังไงกันนะ
ทีนี้พอคนเยอะสนามบินก็ต้องคึกคักเป็นธรรมดา แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า สนามบินเวียดนามเขามันไม่ได้แค่คึกคักอย่างเดียวนะ แต่เขาติดอันดับโลกไปแล้วเว้ยจ้า จากการจัดอันดับของ Skytrax ในปี 2025 เนี่ยนะ มีสนามบินเวียดนาม 2 แห่ง ที่สามารถทะลุทะลวงเข้าไปอยู่ใน list 100 สนามบินที่ดีที่สุดในโลก World's Top 100 Airports ได้แบบงงๆ นั่นก็คือ สนามบินนานาชาติฮอยบาย ฮานอย และสนามบินนานาชาติดานังดานัง ถามว่าทำไมถึงมาได้ แอดมินวิเคราะห์แล้วว่ามันมีสาเหตุหลักๆ อยู่ไม่กี่อย่างค่ะ อย่างแรกเลยคือ สนามบินเขาพัฒนาการบริการแบบก้าวกระโดด คือลงทุนกันแบบไม่กลัวเจ๊ง ไม่ว่าจะปรับปรุงเลาจ์ผู้โดยสาร ติดตั้งเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งระบบเก็บเงินค่าผ่านทางแบบไม่ต้องหยุดรถ ที่แอดมินเชื่อว่าบางที่ในไทยยังต้องมองบนใส่ อย่างที่สองคือ ลงทุนด้านสิ่งอำนวยความสะดวกที่เรียกได้ว่าครบครัน ชนิดที่ว่าถ้าไปแต่ตัวก็อยู่ได้สบายๆ ทั้งจุดชาร์จแบตฟรี Wi-Fi ฟรี สนามเด็กเล่นและสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการ ไม่ได้มีแค่เอาไว้เป็นเชิงสัญลักษณ์แต่ใช้ได้จริง นอกจากนี้เขายังเอาใจใส่ความคิดเห็นของผู้โดยสารแบบสุดๆ เพราะการจัดอันดับของ Skytrax มันมาจากการโหวตของคนจริง ๆ ทั่วโลก ไม่ใช่แค่การจัดฉาก แล้วคะแนนที่ได้ก็ดีทั้งเรื่องคุณภาพการบริการ ความสะดวกสบายและทัศนคติของพนักงานที่น่ารักน่าชังทำน้ำเปรี้ยนอันดับที่ขยับขึ้นรัวๆจนน่าตกใจ แล้วที่พีคไปกว่านั้นก็คืออันดับของเขานี่แหละ มันไม่ได้แค่ติดเฉยๆนะ แต่มันขยับขึ้นแบบโหดๆเลยค่ะเพื่อนๆ สนามบินนานาชาติโฮยบาย ฮานอย ขยับขึ้นมา 17 อันดับ จากที่ 96 ในปี 2024 มาอยู่ที่อันดับที่ 79 ในปีนี้ สนามบินนานาชาติดานัง ดานังก็ไม่น้อยหน้า ขยับขึ้นมา 10 อันดับ มาอยู่ที่อันดับที่ 84 แถมยังเป็นสนามบินแห่งเดียวในเวียดนามที่ได้มาตรฐาน 5 ดาวจาก Skytrax และยังพ่วงท้ายด้วยอันดับ 9 ใน 10 สนามบินที่ดีที่สุดในเอเชียอีกด้วย หลังจากที่แอดมินเล่าเรื่องความปังของสนามบินเวียดนามไปแล้ว แอดมินก็ไม่พลาดที่จะมาขุดคุยข้อมูลเชิงลึกมาเมาส์มอยต่อให้ฟังอีกค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นภาพแบบรอบด้าน ว่าทำไมสองสนามบินนี้ถึงได้คะแนนดีนักหนา แล้วมีอะไรที่ควรระวังบ้าง เผื่อใครมี plan จะไปเที่ยวจะได้เตรียมตัวได้ถูกจ้า
ส่องรีวิวสนามบินเวียดนามจากนักท่องเที่ยวตัวจริง จากการรวบรวมรีวิวจากนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เคยไปใช้บริการนะคะ สรุปได้แบบนี้ค่ะ ท่าอากาศยานนานาชาติโหน่ยบาย ฮานอย สนามบินนี้ได้คะแนนบวกๆไปเยอะเลยค่ะ เพราะนักท่องเที่ยวหลายคนชมเป็นเสียงเดียวกันว่า สะอาดและดูแลดีมากๆ แถมพนักงานก็เป็นมิตรและพร้อมช่วยเหลือ ถึงแม้บางคนจะพูดภาษาอังกฤษไม่คล่องเท่าไหร่ แต่ก็พยายามสื่อสารจนเข้าใจ ถือว่าน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ นอกจากนี้เขายังมีการปรับปรุงและเพิ่มร้านค้า ร้านอาหารและบริการต่างๆ ให้ครบครันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นห้องสูบบุหรี่หรือบาร์ชิคๆก็มีพร้อม แต่ก็มีจุดที่ต้องระวังนิดนึงค่ะ นั่นก็คือช่วงเช้า สนามบินจะค่อนข้างแออัด เพราะมีเที่ยวบินเยอะมาก บางทีก็ต้องเผื่อเวลาต่อแถวรอกันหน่อยนะคะเพื่อนๆ ท่าอากาศยานนานาชาติดานัง สนามบินนี้เป็นขวัญใจนักท่องเที่ยวสายชิลเลยค่ะ เพราะขนาดไม่ใหญ่มากทำให้เดินง่ายไม่ต้องวิ่งกันหอบ แถมห้องน้ำก็สะอาดและมีจำนวนเพียงพออีกด้วย ป้ายบอกทางก็ชัดเจน มีภาษาอังกฤษให้ไม่งงแน่นอน ส่วนโซนร้านค้าปลอดภาษี ร้านกาแฟ และร้านของที่ระลึกก็มีให้เลือกเยอะจนตาลายเลยค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่ 2 จุดค่ะ จุดแรกคือบริเวณตมที่อาจจะต้องรอนาน เพราะบางช่วงเวลาที่มีคนเยอะๆ เขาจะเปิดช่องตรวจไม่กี่ช่อง แหม ก็อยากให้พนักงานพักบ้างเนอะ อีกอย่างก็คือ ราคาอาหารและเครื่องดื่มในร้านค้าค่อนข้างสูงค่ะ ถ้าไม่อยากกระเป๋าฉีกก็แนะนำให้กินให้อิ่มจากข้างนอกไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สรุปแล้วก็คือ สนามบินทั้งสองแห่งนี้มีทั้งข้อดีและข้อที่ต้องปรับปรุงแหละค่ะ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าน่าประทับใจมากๆ และสมกับที่ติดอันดับโลกจริง ๆ ค่ะ ว่าแต่เพื่อนๆล่ะคะ มีใครเคยใช้บริการสนามบินทั้งสองแห่งนี้บ้างไหมคะ มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะ